เข้าใจอยู่แล้วไม่ทำไงพี่รู้ว่าคุณเข้าใจแต่คุณไม่ทำจะลดข้อผิดพลาดพวกนี้หมดเลยไม่ใช่แค่เครื่องทุกอย่างอ่ะพี่ยกตัวอย่างบานพับบานพับไทยบานพับจีนบานพับจีนเวอร์ชันหนึ่งบานพับจีนเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามบานพับจีนครึ่งขอบเวอร์ชันหนึ่งบานพับจีนครึ่งขอบเนี้ยเนี่ยยังไง ซึ่งแม่งโอ้แม่งควรจะทำเสร็จไปตั้งนานแล้วอะก่อนที่แม่งแบบจะจะไปไปเรื่องอื่นๆอะมันก็เลยหยิบของผิดของถูกกันอยู่เรื่อยๆ พอเปลี่ยนคน คนนี้ออกแม่งก็ต้องมารู้เรียนรู้ชื่อภาษาไทยซึ่งจริงก็ไม่ควรแล้วเนี่ยสองเรื่องใหญ่ๆเดี๋ยวมีเรื่อง พี โอ อีกไอ้เรื่องรหัสสินค้าเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่ที่จะลดข้อผิดพลาดพวกนี้หมดเลยแต่นี้เรื่องใหญ่ใช้ระยะเวลาแต่ก็ต้องทำเดือนนึงจบไหม ซีเรียลนัมเบอร์ เนี่ยขอสินค้าหลักก่อนเลยเดือนแรกพี่ให้สองเดือนพี่อยากให้อิงจากซัพพลายเออร์หลักที่เราซื้อเยอะที่สุดแล้วเราก็ เอาอันนั้นน่ะเป็นตัววางว่าตัวอื่นจะรหัสอะไรมันจะเป็น หนึ่ง สอง สามจุดสี่ ห้า หกจุด หนึ่ง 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 คือสามตัวแล้วก็แบ่งหมวดแบ่งย่อยแบ่งขนาดอะไรอย่างเงี้ยพี่คิดว่าระบบเนี่ยมันค่อนข้างดี เราเอาตรงนั้นเป็นหลักนึกออกปะแล้วเราค่อยมาแปลงเป็นของเรา